ครับขณะนี้ประธาน กำลังจุดธูปจุดเทียน บูชาพระรัตนตรัยนะครับ มินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเล นะ ธัมมังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุท สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม โต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ วิสุงวิสุงรักนัตถายาจา มา ทุติยมปิรักนัตถายา ติสลาเนนะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เจ้าที่เจ้าทาง บรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สาธุสาธุโอกาสะปะเทสะปะเยเกียปะตังตะลายอังคณะสกา ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาจารย์อุดมและคณะครูนะครับกับเดี๋ยว ช่วยกันประเคน
ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จตุปัจจัยเมื่อ ท่านพิจารณาแล้ว ครูบาอาจารย์ ผู้คนนะครับ
อีทางวัฏังสัสสามิกังบังสุปุระจีวรังไมหังปาปุนันติ อีทางวัฏังสัสสามิกังบังสุปุระจีวรังไมหังปาปุนันติ อีทางวัฏังสัสสามิกังบังสุปุระจีวรังไมหังปาปุนันติ
พร้อมแล้ว สาธุ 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 ยำยามลุก
คณะสัตยาตำบลบ้านกาดของเรา และองค์กรส่วนท้องถิ่นตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกาดประชานุกูลของเราจะเป็นการนำเอาจตุปัจจัยเรานี่ไปสร้างพัฒนา และเด็กละอ่อนของเรา นำเอา สิ่งจตุปัจจัยสิ่งเหล่านี้ไปจ้างไปสอน ครู เพิ่มความรู้ความประสิทธิภาพเพิ่มทักษะของการละอ่อนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่คณะตำบลบ้านกาดของเราที่ประชาชนคณะศรัทธามีใจบุญใจกุศล เองก็มามูลศรัทธาคณะศรัทธาตำบลบ้านกาดผู้บุคคลลูกครอบครัวเรียนก็ได้เป็นมหามูลศรัทธาของเอกาสาขาตกแต่งว่าไปรอไปรุ่นเวลาก็ขอเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ที่ประการเงินส่วนตัวน้ำผลไม้ส่วนใหญ่เจ้าที่เจ้าทางแต่ทรัพย์สมบัติที่มาปรารถนาสิ่งใดก็ขอ ยะถาวาริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะปิอิติตัง ปะนิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ
นี่นะครับมันก็ เป็นงานทอดพระป่าเกี่ยวกับ หาเงินทุนเพื่อการศึกษา ของ โรงเรียนบ้านกาดนะครับซึ่งมันขาดแคลน งบประมาณก็บอกนี้นะครับ ซึ่งก็ ต้องขอขอบคุณ ทุกท่าน ในตำบลบ้านกาดนะที่ได้ช่วยกันและก็เสียสละเวลาเสียเงินเสียทองทุกอย่างเพื่ออนาคตของลูกหลาน ในบ้านเขา ซึ่งอันนี้นะครับมันว่า มันตัวที่ว่าอันจับได้ง่ายๆนะครับของก็ต้องพอนี่ก็ลิงเนี่ยนะเหมือนเราเคยจับเนี่ยนะครับไอ้ต่างๆของเจ้าบ้านเขาบอกให้มีที่นี่นะ แต่นี่จังหวะดีว่าบ้านเขาขายข้าวโพดแล้วเนี่ยเลย พอเอาขายข้าวโพดแล้วเราก็เลยต้องเออได้อย่างว่าดีแล้วควรจะทำบุญทำทานกันนะ ก็เลยจัดผ้าป่าขึ้น เพื่อจะได้ เงินจำนวนนั้นมาช่วยครู ที่จะสอนละอ่อนต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ ผมในนามของ โรงเรียนบ้านกาศนะครับก็ขอ กล่าวขอบคุณ ทุกท่านที่ได้ สละเงินและก็สละเวลาอันมีค่า มาในงานนี้ แล้วก็ขออวยพรทุกท่าน ทุกคน จงมีสุขภาพดี คิดสิ่งหนึ่งประการไหนก็ขอให้สำเร็จ ทุกประการครับผม
สวัสดีค่ะ การจัดงานผ้าป่าสามัคคีของโรงเรียนบ้านกาดวันนี้นะคะ เราต้องการหารายได้เพื่อจะจัดจ้างครูผู้สอน ซึ่งโรงเรียนบ้านกาดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะ จัดหาครูผู้สอน จึงต้องหาผ้าป่าสามัคคีเพื่อจะจ้างครูผู้สอนตลอดไปค่ะ งบประมาณในครั้งนี้คงพอจะจัดจ้างไปได้สักหนึ่งปี ค่ะ ปีหน้าก็จะจัดใหม่ <laughs> เชิญชวนคณะศรัทธามาร่วมบริจาคกันนะคะ ร่วมสนับสนุนการศึกษาค่ะ ท่านสามารถร่วมทำบุญได้กับโรงเรียนบ้านกาดนะคะ สามารถมาทำบุญที่โรงเรียนได้โดยตรงเลยค่ะ หรือว่าจะแจ้งความจำนงมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง ค่ะ ตอนนี้โรงเรียนบ้านกาดมีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบแปด คนนะคะ เราเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นป สาม ค่ะ